สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.จิรพันธ์ เปรมสุริยา อาจารย์ประจำวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เนื่องจากสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์รณรงค์เรื่องโรคอาหารเป็นพิษนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้กันครับ โรคอาหารเป็นพิษนะครับ เป็นภาวะที่เกิดจากการที่เรารับประทานอาหารหรือน้ำนะครับ ที่มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคเข้าไปทำให้ร่างกายตอบสนองนะครับ โดยทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ ปวดท้องท้องเสียในบางรายอาจจะมีอาการไข้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อที่ร่างกายรับเข้าไป โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะมีอาการที่ไม่รุนแรงนะครับ สามารถหายเองได้ภายใน 24-48 ชั่วโมงครับ สำหรับสาเหตุของโรคอาหารเป็นพิษนะครับ เกิดจากการที่เรารับประทานอาหารหรือน้ำนะครับ ที่มีการปนเปื้อนเชื้อโรคนะครับ หรือว่าสารพิษของเชื้อโรคเข้าไปนะครับ อาหารนะครับที่มักจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคอาหารเป็นพิษนะครับ ได้แก่อาหารที่รับประทานสดนะครับ สุกๆดิบๆ หรือว่าอาหารที่ผ่านความร้อนไม่เพียงพอนะครับ2นะครับก็คืออาหารที่มีการปรุงไว้นานแล้วนะครับ โดยไม่ได้เก็บในตู้เย็น หรือว่าไม่ได้มีการนำมาอุ่นซ้ำก่อนรับประทานนะครับ3นะครับก็คืออาหารที่ปรุงอย่างไม่ถูกสุขลักษณะนะครับ เช่น การใช้เขียงนะครับ หั่นเนื้อสัตว์สดนะครับ ร่วมกับอาหารที่ปรุงสุกแล้ว และ4นะครับ อาจจะมีความเสี่ยงจากการรับประทานน้ำแข็งนะครับ ที่มาจากโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐาน สำหรับอาการของโรคอาหารเป็นพิษนะครับ ผู้ป่วยมักจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ มีอาการปวดท้องนะครับ ท้องเสียในบางรายอาจจะมีอาการไข้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อโรคที่ร่างกายรับเข้ามานะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ผู้ป่วยจะสามารถหายเองได้นะครับ ภายในเวลา 24-48 ชั่วโมงนะครับ แต่ในบางรายนะครับที่มีการติดเชื้อรุนแรงนะครับ อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายได้นะครับ เช่น ภาวะร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่อย่างรุนแรงนะครับ อาจทำให้เกิดอาการช็อกและอาจเป็นเหตุให้เสียชีวิตได้ ผู้ป่วยนะครับมีอาการที่รุนแรงหรือว่าอาการไม่ดีขึ้นภายในเวลา 48 ชั่วโมงนะครับ ควรจะไปพบแพทย์ครับ สำหรับการรักษาโรคอาหารเป็นพิษนะครับ เนื่องจากผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการที่ไม่รุนแรงนะครับ จึงแนะนำให้รักษาตามอาการนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องทานยาปฏิชีวนะนะครับ โดยถ้าหากมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ ให้รับประทานยานะครับ เพื่อลดอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ หากมีอาการท้องเสียนะครับ แนะนำให้รับประทานน้ำเกลือแร่นะครับ เพื่อชดเชยน้ำและเกลือแร่ที่ร่างกายสูญเสียไป หากมีอาการไข้นะครับ ให้รับประทานยาลดไข้เช่นยาพาราเซตามอลนะครับ ในกรณีที่มีอาการรุนแรงนะครับ แพทย์อาจจะพิจารณาให้ยาปฏิชีวนะ เพื่อช่วยฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในร่างกายครับ สำหรับวิธีการป้องกันโรคอาหารเป็นพิษนะครับทำได้โดยการเลือกรับประทานอาหารและน้ำนะครับ ที่มีการ ผ่านการเตรียมอย่างถูกสุขลักษณะครับ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีการปรุงไว้เป็นเวลานานนะครับ ล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะครับ เก็บอาหารนะครับให้ปลอดภัยจากแมลงหนูและก็สัตว์ต่างๆนะครับ รวมไปถึงการแยกอาหารสดและอาหารที่ปรุงแล้วนะครับ ออกจากกันนะครับ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรคครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ ซึ่งอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับทำให้เชื้อโรคนะครับสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และเป็นเหตุให้อาหารเกิดการบูดเสียได้ง่ายขึ้นนะครับ ประกอบกับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ใกล้กับเทศกาลสงกรานต์นะครับ ซึ่งประชาชนนะครับมักจะร่วมรับประทานอาหารเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลครับ ครับผมนะครับจึงจะขอรณรงค์นะครับให้ทุกท่านนะครับ รักษาความสะอาดนะครับ และเลือกรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อป้องกันตนเองนะครับ และคนที่คุณรักจากโรคอาหารเป็นพิษครับ